โอ้ย เบ็ดแหนมเลย อืม เบ็ดจากหลังก่อนเบ็ดจากหลังก่อน
สามสิบเก้าล้านพี่น้อง
อันนี้ อันนี้เพิ่นกับสามสิบเก้ากันเดียวล่ะ
สามสิบเก้าคือกัน
หัวเป็นพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ยาวเนาะปลาปลาเมียวะ ยาวลื่นกันครับเว้ยตัวนี้
อืม เมนูมื้อนี้ก็นี่แหละครับ
ต้มปลาคือเก่า
ต้มปลาคือเก่า
ลาบเป็ดก็มีครับ ต้มเป็ดก็มี
กล้องกล้องเขา
พี่น้อง
กล้องเขาไข่
เอ
เอ้ยเอา
้ยอาญะพี่น้องผมมามามากินข้าวกันครับ
ต้มปลาเอาอัน ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเลย
สวยอยู่ เพิ่งตามเจอพี่น้อง ครับ เมื่อคืนมันใส่ พี่น้อง ป่ามิแต่รุ่นเดียวกัน เรื่องของเซียนเพิ่นครับ
มันเนาะ ล่าหลังหนึ่งมันบ่อยู่
เดี๋ยวมาใส่บ้านเนี่ยยังมือเช้า
นั่นลองเบิ่งแล้ว
เอามาลองเบิ่งเสร็จแล้ว
จมแท้
เสี้ยนก็คือเสี้ยนคือเก่าหั่นนะ
อันนี้ก็โลกลัวคือกันพี่น้อง เป็นปลาดุกสลายกลัวเนาะเอาพอ
มึน ปวดขามันขึ้น
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ หายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าตะยากน้ำเกียวเข่าพี่น้องผม มื้อนี้ ก็ เรียบร้อยแล้วครับผมภารกิจเกี่ยวเข่าเนาะ ก็เลย ชวนทีมงานนะครับผม ออกมาใส่เบ็ด นี่ครับไม้ไม้มื้อนี้มาไกลแน่น้อยพี่น้องผม ข้ามฝั่งสงครามมาเนาะข้ามฝั่งแม่น้ำสงครามมาทั้งจังหวัดสกลครับผม อำเภออิหยัง จำบ่ได้คือกันครับ <laughs> ข้ามมาทั้งจังหวัดสกล พร้อมทีมงาน หาคนครับผมมื้อนี้ แยกย้ายกันไปเนาะคุณพอบ่ช่วยทั้งคุณครับ แล้วก็อีกสาม คุณนะโอ้ตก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 น้ำ <laughs> คันแท้กับคันหน่อยพี่น้องผม คันนี้หน่อยกิ้วๆเนาะ เพราะว่างัวควายย่างเลาะดู ได้เงี้ยแมงจีซอนมาครับผมมื้อนี้ เป็นเบ็ดน้ำน้ำห่วยคือเก่าครับ อ่าโคมิเบอร์สิบสี่ สิบห้า ใส่เงี้ยแมงจีซอนนะครับเนาะ ได้บ่หลายแล้วครับประมาณร้อยกว่าโตจีซอนก็เลย พร้อมทีมงาน ก็ เดี๋ยวถ่ายเบิ้งครับผม ขอเวลาไปเสียบเบ็ดก่อนถ่ายเบิ้งตอนรอบกลับนะครับเนาะ รอบย่างกลับสิมีผลงานบ่ ถ้า ทุกปีเคยมากอะถือว่าโอเคอยู่ครับผม ผลงานก็พอได้อยู่เนาะ ปีนี้เพิ่งมาครั้งแรกครับผมแถวนี้ บรรยากาศก็โล่งๆนี่นะครับผมเจ้า อ่า เจ้าหน้าหน้าปังเพิ่นยังบ่ได้ลงมาเนาะ เพิ่งแล้วเขาแล้วน้ำ เอาครับผมมาลุ้นน้ำกันครับเดี๋ยวเที่ยวกลับนะครับเนาะตอนนี้ก็ขอเวลาไปเสียบเงียเสียบเบ็ดกันครับผมโอ้พี่น้องทีมงานอีกสองคนหนึ่งอยู่ไกลคุณ กล่องบ่เห็นหรอกครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วพี่น้องผมย่างเลาะมาเบิ่งเอาเนาะหลายหลังแล้วครับยังบ่ได้ เห็นปลาข้อน้อยตัวเดียวพี่น้อง มีผลงาน ก็ได้ปิ้งในแก้วบ่ครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้ก็เป็นช่อนปอกคือกันแล้วมึงทรง จักเทียบเบ็ดไปใส่แน่ได้พี่น้องบ่นี้ เอาแล้วครับอันนั้น นั่นนะนั่นนะโอ้ช่อนปอกอีหลีพี่น้อง โอ้ เบียดแน่นเลย อืม อืม ครับ ตัวปลากับพอดี พอดีปิ้งป่น ปลาน้ำตื้นครับผม เก็บไป เดี๋ยวไปรุ่น รอบคำพี่น้อง ไปครับ ครับมองพักพี่น้องมานี่ เห็นสองแต้มนี่ละ ทางนี้ ทางนี้ก็ว่าเป็นป่าพี่น้องแต่พูดตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ เป็นฟอดเลยฟ้องฟอดเลยครับ โอ้ช่อนปอกอีกแล้ว หามาแต้มที่สามพี่น้องผม ช่อนปอกคือเก่า นี่ครับโอ้ยตัว เอาเก็บไปครับผม ตัวน้อยตัวนิดเท่ากับเก็บสะสมไปเนาะ รวมรวมรวมกันให้หลายรอบ ไม่รู้ทีมงานเป็นไงนะครับเนาะ มีผลงานบ่ ไปครับผมกลับมองพักพุ่นโอ้น นะครับเนาะ เห็นรถแบบๆอยู่ โอ้ หลังนี้หลังนี้ก็เหมือนจะโดนพี่น้อง ช่อนปอกอีกแล้วครับ เบิ่งดูมีใส่บ่ ใส่ ปนคือเก่านี่บ่พี่น้องผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ย สามตัวปนครับ <laughs> รุ่นสามตัวปน โอ้บรรยากาศดีครับผมมื้อนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะ เอา ไปรุ่นรอบต่อไปครับ โอ้หลังนี่ จมน้ำเมือบมับได้พี่น้องผม เห็นขั้นเบ็ดบ่ ไม่รู้เห็นบ่นะครับ <laughs> ขั้นเบ็ด อยู่บ่ป่า เกี่ยว งาใหม่แล้วครับผมเดี๋ยวตรง ลุยแล้วครับไม้แตกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ป่ายังอยู่อยู่บ่เนาะพี่น้อง ขอให้อยู่นะครับเด้อ อยู่คือสิให้แน่อยู่ดอก มันซ่องตัวปลา เรียบร้อยครับผม สวยขึ้นมาจักหน่อยครับ แต่ว่าไม้แตกแล้วพี่น้อง <laughs> ครับผม ผลงานงานกลับพี่น้อง นี่แหละครับ มีแต่ลูก <laughs> ลูกหน่อยหาตัว เอา รุ่นรอบต่อไปครับผมพักผ่อนจะเข้าเนาะ ทีมงานก็ยังมาว่าได้ครบอยู่ครับ รอทีมงาน นั่งเล่นจะข้าวพุ่นแล้วครับไต่ไฟแล้วบัดนี้รอบต่อไปนะครับเนาะ จะได้ไต่ไฟ เสียบเงียแล้วครับบัด บรรยากาศทงทงเสียงกระลงงัวคุ้ย อ่ะครับผม รุ่น รอบต่อไปชมบรรยากาศ การหาอยู่หากินนะครับพี่น้องเนาะ
มันมีหยังอยู่
อ้าว
คือตัวนึงรุดซ้ำตัว คนเสียนนี่ละ
โอ้
มันคือขายน้ำไปได้ขายน้ำสามงามเด้
ควรนะโอ
สามงาม้คูเด้เพิ่น
เบ็ดจากหลังก่อน
ฮะ
เบ็ดจากหลังก่อน
สามสิบเก้าหลังพี่น้อง
อันนี้ อันนี้เพิ่นกับสามสิบเก้ากันเด้อล่ะ
สามสิบเก้าคือกัน
เออเบิ่งน้ำแหน่ผลงานก็ได้
โอ้ ย
โอ้เพิ่น
ป่าให้น้องเลย
นี่แหละครับผมปลาปลาหัวเว้นพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ยาวเนาะปลาปลาเมียวะ ยาวลื่นกันครับเว้ยตัวนี้
อืม ได้ขังแล้วได้ขังแล้ว
เป็นห้อยอันหันจะหัน
ปวดเงี้ยนแล้ว
ไปครับผมพี่น้องไปเลาะเบิ่งรอบค่ำๆเป็นจังได
มันกันจะข้าวด้วย
นี่ เอ้า
โอ้ยกู
ดงเดงดงเดงเลยพี่น้อง
บ่แล้วมันสิ
แม่งจะซ่อนน้ำขึ้นมันเรา
บินนั่นแล้ว มันถือไฟมันบ่นั่นเด้อ
บินเนี่ย
ฟ้าฟ้ากูบ่ได้ออกมาเนาะ
เอาเอาเอาจับท่านบ่
ฟ้าบ่ได้ออกมา ฟ้าฟ้า ถัง
โอ้คือร้องเพลง
วางไว้สักก่อน โอ้
ค่อยๆแท้
ใส่หมอเงาะพอละ
ผมยามมาจะพักแล้วครับผม ปลาข้อน้อยพี่น้อง หลังนี้เนาะ แต่ว่าหลังนี้โอ้ยหมูตูบสูบพี่น้อง มาดูปลาหยังนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่บ่ คือหมูคักแท้ ขั้นเบ็ด โอ้บ่อยู่พี่น้อง ไปเลยวะ จน แหนเปียกหัวอ่อนเยาะเลยครับผม โอ้ยบ่อยู่เนาะ เอาเอา เสียบเงี้ยไว้รุ่นต่อไปพี่น้อง ปลดเอาปลาตัวนั้นก่อนนะครับเนาะหลังนั้น หลังนี้กระโดนพี่น้อง แต่ว่าขนาดสิใส่เล็กนะครับเนาะ โอ้อีหลีครับ มันปอกมันปอกอีกแล้วพี่น้อง เก็บไปครับผม เก็บแต้มไปเก็บแต้มไป ส่วนมากจะเป็นปลาไส้นี่พี่น้องผม เพราะว่ามันเป็นน้ำใน ไหนาเนาะ แต่ว่า ก็อยู่ใกล้ห้วยใกล้ห้องอยู่ครับผมใส่ใหญ่ก็อาจจะมีแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะหาพอบ่ <laughs> เอาครับผมรุ่นกันต่อไปครับผม เบ็ดดวงใหญ่จักหน่อยเนาะกับถือปลาตัวน้อย ฮะว่าหลังนี้อยู่ติดกันเลยครับผมพี่น้อง นี่เห็นหัวพอวออยู่ครับ ติดกันกับหลังเมื่อกี้นี่พี่น้องอยู่ข้าง ทางน้ำไหลเนาะ โอ้เจออีกใส่แล้วผม ใส่สวยๆเลยตอนนี้ โอ้ยเอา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  เอา อย่าอย่าอย่าไม้แตก ไม่ชอบไม้แตก เอาครับ ค่อยๆมาพี่น้องไม้จะแตกครับ โอ้ใส่ไข่แน่อยู่พี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนะครับเนาะ สวยอยู่ ถ้าเบ็ดถ้าเบ็ดล่องลอกนี่พี่น้องผม มันจะสอด ทะลุ ตรงตรงเบ้าตานะครับเนาะหรือว่าก็ตรงแก้ม ตรงแก้มประมาณนี้ ถ้าเบ็ดถูกกับเหยื่อ ปลาจะสวบพอดีครับผมจะบ่ค่อยหลุดเนาะ อืมอืมครับ เรียบร้อยครับผมแต้มนี่สวยอยู่ สามแล้วครับ รุ่นต่อรุ่นต่อไปพี่น้องผม กำลังกำลังครับผม นี่เบ็ดเบอร์สิบห้านะครับ สิบห้าโคมินี่นะครับผม ดวงใหญ่ยักหน่อยครับ เสียบเงี้ยไปรอบรอบต่อไปครับผม อีกตัวแล้วพี่น้องผม ต้องสวยอยู่เนาะ โอ้ มาครับมา ใส่แนวอยู่ครับใส่นี่ พี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับ เรียบร้อยครับ สวยครับผม แต้มกันไป รุ่นหลังต่อไปครับ ป๊อกป๊อก มันป๊อก ผลงานร่วมพี่น้องผม
โอ้
โอ้ตัวส่งคือคือตายอีหลีบ่
ตาย
เอาคือบ่เป่าไว้เนี่ย
เป่าไปที่เหลียเนาะ
ตายจ่อยพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่
ถือเบ้าตาตัวนั้นล่ะ
เจ็ดแปดตัว
หลายตัวอยู่แต่ว่าเป็นลูกพี่น้องผมใส่น้อยเนาะ ใส่ปน
ฟังเสียงมือ สวบดีทั้งมือทั้งกูมิดอิงติ่งนั่นเลย
โอ้ เนี่ยพี่น้องผม เอาเฮ็ดหยังคือได้ ล้างหม้อ
โอ้ยเพิ่นหัวอีหยังดอกเพิ่นได้อีหยังมาบ่
นี่ครับเมนูมื้อนี้ ก็ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องผม
เฮ็ดกินได้ปูนี่โอ้
ต้มปลาเนาะ
หัวอีหยังว่า
ปลาคอหน่อยคอนี่ปลาเสี่ยม ถาดหนึงแหละครับ
เออกินต้มปลาต้มปลาคือต้มด้วยกัน
เครื่องปรุงก็กำลังเตรียม
เดี๋ยวไฟครับหมอโอ้ยได้การเด้
พี่น้องผม เมนูมื้อนี้ก็นี่แหละครับ
ต้มปลาคือเขา
ลาบ
ต้มปลาคือเก่า
ลาบลาบอ๋อ ลาบเป็ดก็มีครับ ต้มเป็ดก็มี
กล้องกล้องเขา
พี่น้อง
กล้องเขาไข่
เอ
ต้มป้ลาเอาอัน
ยอาญะพี่น้องผมมามามากินของกันครับ
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเลย
ว้าถูก
บางอย่าง
หมอใหญ่เลย
มันจะกินอิ่มมานี่
มีอย่างแน่ล่ะพ่อ
นางบ่แจบมันกินบ่แสบตัว
เงินอยู่
เสียบเลย
ถุงปุ๋ยเพราะมันปูป่ะถุงปุ๋ยมาปู ถุงปุ๋ยกับบ่มี
งานคืออยู่
ถุงปุ๋ยบางทีเนี่ย
เอานั่นเลยตรงตรงนี้ทั้งนั้นนะ
น้องปุ๋ยเพิ่นน่ะ
สองถุงสามถุงเนี่ยมันเอามาสี่ถุงหมดเลย
เอาไปไป นั่งทีละ
อ่าเฮาคบกันบ่นี่อันอันอันนี้
ลงพระคุณ มันสิปวดขาถุงปุ๋ยมาปูมันยึดแก่นั่น
ครับพี่นี่
บ่คันเจ้าจัดก็สิกินเขาซะเด้อ
ช่อนน้อยพี่น้องผม รอบดึกเนาะ ส่วนมากเป็นปลาไส้เล็กพี่น้อง ปลาเงี้ย <laughs> เบ็ดหน่อยเนาะเงี้ยแม่งสะดิ่งเพียงสันครับ ขนาดโตกับบ่ใหญ่เนาะ หลังหลังพุ่นกระถือพี่น้อง นี่ครับ เป็นขั้นเบ็ดป่ะ ดึงมุบๆอยู่ครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวไปเบิ้งครับ มีตัว ทรงงามกว่านี้บ่ โอ้ใส่สวยขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง ใครอยู่แต้มนี้เนาะ เก็บไปครับผม เก็บเล็กเก็บน้อยไป ปลาบ่ตัวใหญ่พี่น้องมือนี้เนาะ ทำใจครับผมถือไม้ปลาหน่อย <laughs> ปลาหน่อยลุ่ม ปลาหน่อยลุ่มพี่น้องวันนี้ โอ้แต่ว่าก็สวยอยู่ ครับสวยสวยอยู่สวยอยู่ ไอ้นี่ โอเคเลยครับ นี่ครับผม โอ้พี่น้องผม มีแต่ลูกลูกหน่อยพี่น้อง <laughs> เจ็ดแปดตัวอยู่เนาะแต่ว่า ตัวนี้น้อยเลย นี่ครับ มื้ออื่นเช้าจังสรุปผลงานพี่น้องก็รอ สรุปพร้อมกันนะครับเนาะ แต่ว่า มันสิมีตัวตายเนี่ยเพราะว่าย่างไก่พี่น้อง นะครับผม ถังปลาไว้พักผ่อน มื้ออื่นเช้าจังว่ากันไหมครับผม ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องมานี่ เลาะเบิ่งอีก กู้เบ็ดครับ <laughs> มันเคลื่อนกัน บ่ปานใดนะครับเนาะเป็นปลาข้อน้อย โอ้โห ข้อน้อยข้อนิดมันขึ้น รอบเช้าสิมีผลงานบ่ครับผม เพราะว่า คนหากินคักย่ำขึ้นก็เลยเนาะ ไปครับรุ่นเบิ่งนำกัน ทางก็อยากย่างยากจักหน่อยพี่น้อง โอ้ครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ สวยครับสวยอยู่ เพิ่งตามเจอพี่น้อง รอบ เมื่อคืนบ่มีใส่ใหญ่เลยนะครับเนาะ ปลากินเด็กครับ สวยเลยครับตัวนี้ ยาวอาดลาดเนาะ แต้มแรกรอบเช้าพี่น้องหมานอยู่ กำลังจะหมานครับกำลังจะหมาน ไปต่อครับ โอ้ โหแล้วดังนี่โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้มีใส่ปะ ของยา <laughs> โอ้ย ส่วนหน่อยพี่น้องป๊าด ตัวซ้ำนี่ถือเบ็ดใหญ่เสย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องตัวปลา รถช่วย นี่ครับ กำหัววิดหาง โอ้ไม่ได้อันนี้อยู่
หางอันหลังอ่ะ
ช่อนน้อย
มุบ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 คัก
ไซส์สามโล
โอ้ เราท่องเป็นมวยก็มูบ่
บ่เป็นไปได้แล้วครับผมพี่น้องเรานี่ก็ได้ ปลา มีแต่ลูกหน่อย ส่งหัวใหญ่อยู่ตัวนึง งานทีมงานพี่น้อง ของอีสานเอาทองเอาเชียงทิศ
นักน้ำ
นักน้ำบ่ น้ำออกบ่ได้เบิดอยู่
โอ้เพิ่นนี่คักดูนี่
นี่คักจังได
เฮ้ยเพิ่นออกมาสองสอบพุ่นเด้
โอ้โลกลัวอยู่พี่น้องผม
นั่นเห็นบ่
พี่น้อง ป่ามีแต่รุ่นเดียวกัน เรื่องของเซียนเพิ่นครับ
ล่าหลังหนึ่งมันบ่อยู่
เดี๋ยวมาใส่บ้านเนี่ยยังมือเช้า
นั่นลองเบิ่งกันแล้ว
จมเถอะ
เสี้ยนคือเสี้ยนคือเขา
อันนี้ก็โลกลัวคือกันพี่น้อง เป็นปลาดุกสลายกลัวเนาะเอาพอ พอพอกัน
คนนึงก็ได้ยินข่าวว่ายายอยู่จุบจุ่มว่าเมื่อยว่าว่าปลา เป็นจังได๋
เอาครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ หาอยากหากินพี่น้อง
คือว่าละเสียมันนั่น
มันโดนแล้ว
มายาม
บ่ได้มาเนาะครับเนาะ พอได้อยากได้กินทุกคนนะครับผม ทีมงานก็ดี
มายามรอบกุ้งเด้อผม ด้วยเรียบร้อยเลย เบ็ดจังนี่ก็มีเนาะ
ครับมื้อนี้ก็ขอลาไปซ้ำนี้ครับผมบรรยากาศทงๆพี่น้อง เสาๆแดดกำลังออก เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ผมทีมงานสวัสดีครับ
หมานโพด มีแต่คนไป